เอ้ยเดี๋ยวเราไปพร้อมกันดีกว่าเนี่ย
Okay.
เราอย่าเพิ่งเน่อย่าเพิ่งเราเกาะตัวกันไปเกาะ
ได้ มาไป
เอออ่ะ
อ่ะเออจ้ะ
เอา
หุย
ลงนะลงนะ
โอ้ โอ้เอ้ยเอ้ยเอ้ย ตายละ โปทีม โปทีมได้ทำไม
บูดิบเน่บูดิบเน่
ได้เดี๋ยวเน่จะพยายามเออจ้ะ เออจ้ะเออ
เอ้ยหรือเราไปเอาคนเดียวดีกว่าไหม
ใช่จริง
Okay.
อุจ้ะอุจ้ะอุจ้ะ เอาสักอย่าง
ไปเน่ไป
โอ้ยน่า
ไปเลยเน่กูจะรออยู่ตรงนี้แหละ
จ้ะจ้ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อย่าไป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 
ชิปชิปแล้วชิปติดแล้ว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 ได้ยินเสียงป๊อกน่าจะใช่นะ
อย่า
เฮ้ย ไปเน่ไปเน่ขึ้นเออ
จบกัน
โน เน่ อันรูอยู่ข้างบนตรงนู้นไงเดี๋ยว
อ๋อนี่ไงรูอยู่นี่
นี่
จ้ะ จ้ะจ้ะ ตึ้ง ตึ้ง ตึ้ง
อุ้ย เน่อย่าอยู่ที่เดิมสิเน่เดินเออ
ไอ้
ว้า
ไอ้
ดึง ดึง หยิบสิ หยิบสิหยิบสิ
ไอ้เฮ้ยพ่อ ทีมเด้ พ่อทีมเด้ทำไม
ตั้งใจ มันจะไม่ไปยุ่งแล้วมันจะอยู่ตรงนี้
เย็นๆลูก เน่กำลังจะไปช่วย เน่กำลังจะไปช่วย วันนี้ปู ไอ้ ขึ้นมาได้ไหม ขึ้นมาได้ไหม โอ๊ย ตาย นี่กำลังจะไปช่วย วันนี้ปู
เหนื่อย คุณเหนื่อย
มีคนคุณฮันนี่บอกว่ากด R รีเกมได้ กด R รีเกมได้ กด R รีเกมได้
Okay.
ถ้า โอเค ได้ใช้ทันที
โอเค
โอเค ถีบได้ปะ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 
Okay.
เล่บอกให้ปูถีบเองเล่บอกให้ปูถีบ เล่บอกให้ปูถีบ